47 ครับ ให้พิจารณานะครับ ข้อความนะว่าข้อไหนถูกครับ อันแรกบอกว่าเคอโรเจนเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่พบได้ในหินน้ำมัน อันนี้ถูกต้องเลยครับเคอโรเจนนะครับสามารถพบได้ในหินน้ำมันครับ หินน้ำมันคืออะไร หินน้ำมันครับเป็นหินตะกอนชนิดหนึ่งนะครับ หลักๆเนี่ยมีเคอโรเจนครับเป็นสารประกอบสำคัญ เมื่อนำไปให้ความร้อนครับอาจจะเป็นการเผาให้ความร้อนอย่างนี้นะ จะได้น้ำมันหินออกมาครับ ตรงนี้นะครับคือน้ำมันหิน ซึ่งสมบัติของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับน้ำมันดิบครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับหินน้ำมันเนี่ยสามารถเอาไปสร้างนะครับ กลั่นออกมาเป็นแหล่งพลังงานครับ กลายเป็นน้ำมันเนี่ยได้แบบหนึ่งนะโอเคนะครับ ตามรูปนี้ครับ สามารถนะครับมีสมบัติเนี่ยคล้ายๆกับน้ำมันดิบได้ครับ ในหินน้ำมันครับ นอกจากเคอโรเจนเนี่ยอาจจะมีสารอินทรีย์แล้วก็สารอนินทรีย์อื่นปนอยู่ได้นะครับ โดยที่ยิ่งมีสารอินทรีย์มากครับ แสดงว่าหินน้ำมันตัวนั้นเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับโอเคนะ หินน้ำมันครับเป็นแหล่งพลังงานได้หลายอย่างครับ ซึ่งเกิดจากการทับถมนะครับของพวกซากสาหร่าย แมลงปลาสัตว์เล็กๆครับ อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่า หินน้ำมันเป็นหินตะกอนนะครับ หินตะกอนเนี่ยสามารถเกิดจากการทับถมของซากสัตว์ต่างๆ ได้นะ ดังนั้นก็จัดว่าหินน้ำมันเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ได้แบบหนึ่งนะครับโอเคนะจำไว้นะครับ หินน้ำมันมีเคอโรเจนเป็นองค์ประกอบครับ เมื่อเอาไปให้ความร้อนเนี่ยสามารถได้ออกมาเป็นน้ำมันหินนะครับ ซึ่งสมบัติจะคล้ายๆกับน้ำมันดิบนะโอเคครับกอไก่ก็ถูกเลยนะครับเคอโรเจนครับเป็นองค์ประกอบสำคัญภายในหินน้ำมันนะ ต่อมาครับขอไข่บิทูมินัสมีปริมาณร้อยละโดยมวลของคาร์บอนต่ำกว่าลิกไนต์โอเคครับเวลาต้องเปรียบเทียบนะครับ ให้เราดูครับการสะสมนะครับของคาร์บอนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นตามระยะเวลาครับ เราจะเริ่มต้นเนี่ยครับจากตัว peat ก่อนครับ peat ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะมีคาร์บอนเนี่ยสะสมประมาณนึงครับ จากนั้นเวลาผ่านไปครับ มันจะมีคาร์บอนสะสมมากขึ้นครับ กลายเป็นส่วนที่เรียกว่าลิกไนต์จากลิกไนต์ครับสะสมเพิ่มขึ้นเป็นซับบิทูมินัส บิทูมินัสและสุดท้ายครับแอนทราไซต์เนี่ยจะมีคาร์บอนนะครับสะสมอยู่มากที่สุดนะโอเคนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเกิดว่าไล่เรียงเนี่ยจะเห็นครับว่าสัดส่วนนะครับคาร์บอนหรือว่าเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเนี่ย จะมีการเพิ่มขึ้นครับจากต่ำสุดนะครับก็คือ peat ไปสูงสุดครับที่แอนทราไซต์ครับ โอเคไหมแล้วตรงนี้ลองดูครับเขาบอกว่าบิทูมินัสเนี่ยมีร้อยละโดยมวลของคาร์บอนต่ำกว่าลิกไนต์อันนี้ใช่ไหมครับ ลองดูครับ ตัวนี้คือลิกไนต์ใช่ไหมลิกไนต์ครับ ตรงนี้เป็นบิทูมินัสจะเห็นครับว่าบิทูมินัสเนี่ยมันมีการสะสมคาร์บอนมากกว่าลิกไนต์นะครับโอเคนะดังนั้นตัวนี้ก็ผิดนะครับบิทูมินัสเนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนมากกว่าลิกไนต์ครับ ต่อมาครับคอควาย สารเพิ่มค่าออกเทน ETBE ในน้ำมันไร้สารตะกั่วมีหมู่ฟังก์ชันเป็นอีเทอร์ ETBE นะครับเป็นตัวที่เพิ่มค่าออกเทนครับในน้ำมันไร้สารตะกั่วจริงนะ เรามาดูครับโครงสร้างของมัน จะเห็นครับว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมันมีหมู่ออกซี่ครับอยู่นะ แสดงว่าตรงนี้มันเป็นพวกสารประเภทอีเทอร์ครับ ตรงนี้ก็ถูกนะครับโอเคนะครับ ETBE ครับ Ethyl Tertiary Butyl Ether นะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะว่าเป็นพวกอีเทอร์ครับ เป็นตัวที่ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มค่าออกเทน และจะพบได้ครับในกลุ่มพวกน้ำมันไร้สารตะกั่วนะโอเคครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าถูกอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับคอควายครับ สามารถตอบได้เลยครับ ตอบ choice 1ได้เลยนะกอไก่และคอควายถูกครับ เรามาเช็ค choice อื่นดูครับ choice งองูเนี่ยครับเขาให้ชื่อผิดครับ ไม่ใช่ anodic นะครับ ต้องเป็น cathodic ครับ cathodic เนี่ยครับเป็นกระบวนการหนึ่งครับที่ช่วยป้องกันนะครับสนิมให้กับท่อส่งแก๊สครับ โดยทั่วไปเนี่ยท่อส่งแก๊สมันจะเป็นพวกโลหะใช่ไหมทีนี้มันมีโอกาสครับที่จะมีสนิมมาเกาะได้ วิธีครับแก้ไม่เกิดสนิมเนี่ยก็คือให้ตัวใดตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนไปแทนนะครับ การเกิดสนิมนะครับเป็นการผุกร่อนแบบหนึ่งเกิดจากการที่มันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมีการเสียอิเล็กตรอนครับ ถ้าต้องการป้องกันนะครับไม่เกิดสนิมเนี่ยเราต้องเปลี่ยนครับให้ตัวอื่นเนี่ยเป็นตัวเสียอิเล็กตรอนแทนครับก็จะมีการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ให้ตัวที่เราต้องการป้องกันครับอยู่ในขั้วแคโทดครับเป็นตัวที่จะไม่ได้เสียอิเล็กตรอนครับแล้วให้ตัวที่ต้องการเสียอิเล็กตรอนแทนเนี่ยไปอยู่ขั้วแอโนดครับเวลามีการเสียอิเล็กตรอนหรือว่าขึ้นสนิมนะครับไอแท่งที่เป็นแอโนดเนี่ยจะเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนไปแทนนะครับ ส่วนที่ตัวที่เราต้องการป้องกันครับ เช่น ตัวที่เป็นท่อส่งแก๊สเนี่ยที่เราต้องป้องกันสนิมนะครับ เราจะต่อให้เป็นแคโทดครับ มันจะได้ไม่มีการเสียอิเล็กตรอนนะโอเคนะครับ อันนี้ตามชื่อมันเนี่ยที่เรียกว่าแคโทดิกก็เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนนะครับ ให้มันกลายเป็นตัวที่อยู่ในขั้วแคโทดครับ แบบนี้ก็จะไม่มีการเสียอิเล็กตรอน และไม่มีการผุกร่อนนะโอเคนะครับ ข้อนี้ก็เลยให้ชื่อผิดครับ ต้องเรียกว่าแคโทดิกนะครับ ต่อมาจอจานครับ น้ำมันดิบที่มีสารประกอบอินทรีย์ของกำมะถันปนอยู่เกินร้อยละ 5 โดยมวลเรียกว่า sweet crude oil คำว่า sweet เนี่ยครับถ้าเราแปลก็แปลว่าหวานใช่ไหมแต่จริงๆแล้วตรงนี้เป็นคำศัพท์เทคนิคนะครับที่เขาใช้สื่อถึงปริมาณของกำมะถันเฉยๆนะ ถ้าเกิดว่ากำมะถันเนี่ยครับมันปนอยู่น้อยนะครับกำมะถันปนน้อยเนี่ยจะเรียกว่าหวานครับ อย่างกรณีนี้ครับจะเรียกว่า sweet crude oil ได้เนี่ยกำมะถันต้องปนอยู่นะครับ น้อยกว่าครับ น้อยกว่านะ น้อยกว่า 0.5% ครับถึงจะเรียกว่า sweet crude oil ได้ ถ้ามากำมะถันเนี่ยครับมันปนเยอะๆเนี่ยจะเรียกว่าเป็นประเภทเปรี้ยวนะครับโอเคไหมเขาใช้ชื่อรสชาติเนี่ยครับเป็นศัพท์เทคนิคในการเรียกนะครับว่ามีปริมาณกำมะถันเนี่ยปนอยู่มากหรือว่าปนอยู่น้อยนะถ้าปนอยู่น้อยจะเรียกว่าหวานปนอยู่มากจะเรียกว่าเปรี้ยวนะครับโอเคไหมซึ่งตรงนี้ก็ผิดนะครับจะเป็น sweet crude oil นะครับเป็นแบบหวานได้เนี่ยมันจะต้องมีกำมะถันนะครับปนอยู่น้อยกว่า 0.5% นะครับโอเคนะอันนี้ก็ตอบ choice แรกนะครับกอไก่กับคอควายถูกครับ48ครับพิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดผิดนะอันแรกบอกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นสารกลุ่มลิพิดตรงนี้ถูกนะครับเทสโทสเตอโรนเป็นสเตียรอยด์ครับสเตียรอยด์จัดเป็นลิพิดประเภทหนึ่งนะครับตรงนี้ถูก ข้อ2ครับน้ำมันข้าวโพดไม่สามารถฟอกจางสีโบรมีนได้ในที่มืด ถ้าเกิดว่าจะฟอกจางสีโบรมีนได้ในที่มืดนะครับตัวของ fatty acid เนี่ยต้องมีพันธะคู่ครับหรือคือต้องเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับเราลองมาดูครับน้ำมันข้าวโพดน้ำมันข้าวโพดเนี่ยครับจะเห็นว่ามันมีส่วนนะครับของ fatty acid ที่มีพันธะคู่อยู่ดังนั้นอันนี้เนี่ยจัดว่าเป็นพวกไขมันประเภทไขมันไม่อิ่มตัวนะครับไขมันไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่ดังนั้นสามารถฟอกจางสีโบรมีนในที่มืดได้ครับแต่ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถใช่ไหมก็ผิดนะ พวกน้ำมันพืชทั้งหลายนะครับมักจะเป็นพวกที่มีกรดไขมันเนี่ยครับเป็นแบบที่ไม่อิ่มตัวครับถ้าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยก็คือมีพันธะคู่มีพันธะคู่ก็คือสามารถฟอกจางสีโบรมีนในที่มืดได้นะครับจำไว้นะน้ำมันพืชโดยทั่วไปสามารถฟอกจางสีโบรมีนในที่มืดได้ครับต่อมาครับมาดูข้อ3เนยเป็นไขมันที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นกรดไขมันอิ่มตัวกรดไขมันอิ่มตัวครับอันนี้ถูกต้องครับเนยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกกรดไขมันที่อิ่มตัวนะอันนี้ถูกแล้วครับส่วนข้อ4ครับปฏิกิริยา saponification ของไตรกลีเซอไรด์ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่และกลีเซอรอล ปฏิกิริยานี้ครับตามชื่อของมันเลยคือเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ในการสร้างสบู่นะครับจะเห็นครับว่าได้สบู่เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับแล้วก็ได้กลีเซอรอลออกมาด้วยครับ saponification นะครับเป็นปฏิกิริยาที่เราเอาไขมันนะครับเอาไขมันเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับเอามาทำปฏิกิริยานะครับกับด่างนะผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้เป็นกลีเซอรอลแล้วก็สบู่นะครับจำไว้นะ อันนี้ก็เลยยังถูกอยู่นะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่า BHA ครับเป็นสารป้องกันการปฏิกิริยาออกซิเดชันในน้ำมันพืช K ครับ BHA นะครับช่วยป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันได้อันนี้จริงครับพันธะคู่ตรงนี้ครับมันสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้นะครับทำให้พืชเนี่ยมีลักษณะที่เหม็นหืนได้ดังนั้นการเติม BHA เข้าไปเนี่ยครับมันจะช่วยป้องกันในเรื่องนี้นะซึ่ง BHA ครับเป็นสารประเภทฟีนอลจริงไหมต้องมาดูโครงสร้างครับ อันนี้ครับเป็นโครงสร้างของ BHA นะครับจะเห็นครับว่ามันมีส่วนที่เป็นฟีนอลอยู่ครับก็คือวงแหวนเบนซีนครับวงแหวนเบนซีนตรงนี้นะแล้วมีหมู่ไฮดรอกซิลครับตรงนี้ครับเป็นส่วนที่บอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นสารประเภทฟีนอลครับดังนั้นข้อ5ก็ถูกนะครับ โอเคนะก็ชัดเจนนะครับ ข้อนี้นะผิดที่ข้อ 2 นะครับ ข้อ2เนี่ยครับน้ำมันพืชเนี่ยควรจะสามารถฟอกจางสีโบรมีนได้นะ เพราะว่าน้ำมันพืชส่วนใหญ่ครับจะมีพันธะคู่นะครับที่ส่วนของ fatty acid ของมันครับ 49 ครับ ถามว่าข้อไหนถูกนะ อันแรกครับบอกว่าค่า pH ไม่มีผลต่อการทำงานเอนไซม์อันนี้ผิดครับ เอนไซม์แต่ละชนิดทำงานได้ดีนะครับที่ pH ที่แตกต่างกันนะ อันนี้ผิดนะครับ ข้อ 2 ครับ เอนไซม์ไลเปสทำหน้าที่ย่อยแป้งตัวนี้ผิดเลยครับ เอนไซม์ไลเปสย่อยอะไรครับ ย่อยพวกลิปิดย่อยพวกไขมันนะครับ ต่อมาครับ ข้อ 3 ปฏิกิริยาที่เร่งด้วยเอนไซม์มีค่าพลังงานก่อกำมันต่ำกว่าปฏิกิริยาที่ไม่มีเอนไซม์ ข้อนี้ก็เป็นการสื่อครับว่าเอนไซม์เนี่ยมีส่วนช่วยนะครับในการลดพลังงานก่อกำมันครับ จริงไหมเราลองดูกราฟครับ กราฟตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่ายอดเขาเนี่ยครับมันสูงเนี่ยแสดงว่ามีการใช้พลังงานก่อกำมันครับ หรือว่า EA เยอะนะครับ ตรงนี้นะดูครับระดับพลังงานที่สารตั้งต้นขึ้นมาครับที่ยอดเขาเนี่ยเป็นการบอกครับว่ามีการใช้ค่าพลังงานก่อกำมันครับ ถ้าเกิดว่ายอดเขาต่ำๆครับ อย่างกรณีนี้ครับเส้นสีฟ้าเนี่ยยอดเขาขึ้นมาติดเดียวนะครับ แสดงว่าแบบนี้ใช้พลังงานก่อกำมันเนี่ยครับในการกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ยน้อยลงนะครับ การมีเอนไซม์ครับสามารถช่วยลดครับพลังงานก่อกำมันเนี่ยครับให้ใช้น้อยลงได้ทำให้ปฏิกิริยานะครับเกิดง่ายขึ้นนะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์โดยตรงเลยนะครับของเอนไซม์นะ สามารถช่วยในการลดพลังงานก่อกำมันทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดยอดเขาตรงนี้นะโอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกเลยครับตอบข้อ 3 ได้ ส่วนข้อ 4 ครับเขาบอกว่าโครงสร้างเอนไซม์ทุกชนิดไม่เปลี่ยนแปลงทั้งก่อนและหลังจับกับซับสเตรตจนสิ้นสุดปฏิกิริยาเคครับ เอนไซม์เนี่ยครับบางทีเนี่ยระหว่างที่มีการเกิดปฏิกิริยานะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับ แต่ concept สำคัญเนี้ยคือ เวลาเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องกลับสู่สภาพเดิมครับ ใน choice นี้เป็นการสื่อนะครับว่ามันอยู่สภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เกิดปฏิกิริยาหรืออยู่หรือเปล่า หรือว่าช่วงหลังเกิดปฏิกิริยานะ อันนี้ก็เลยไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเอนไซม์นะครับระหว่างเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับ แต่ที่สำคัญครับเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยต้องกลับสภาพเดิมเมื่อเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับ ตรงนี้พอเข้าใจนะครับ ที่ข้อนี้ผิดเนี่ยก็เพราะว่าข้อนี้สื่อไปครับว่าเอนไซม์ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้บ้างนะครับ เพียงแต่ว่าต้องกลับคืนสภาพเดิมตอนหลังนะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ระวังไว้นะครับ หลายคนจะไม่เข้าใจลักษณะของเอนไซม์ประเด็นตรงนี้นะ เอนไซม์เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้บ้างนะครับ ระหว่างที่ยังมีการทำปฏิกิริยาอยู่ครับ ต่อมาครับข้อ 5 เอนไซม์เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ประกอบด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก อันนี้ไม่ใช่ครับ ไกลโคซิดิกเนี่ยมันพบในพวกอะไรครับ พวกคาร์โบไฮเดรตนะ แต่เอนไซม์ครับจะเป็นพวกโปรตีนนะครับ ตรงนี้ก็ผิดครับ 50 ครับ ข้อนี้เป็นการเอากรดอะมิโนนะครับมาต่อกันกลายเป็นสายโพลีเปปไทด์นะ เราลองมาดูครับ อันนี้เนี่ยเป็นการเอาไกลซีนมาต่อไกลซีนนะครับ พี่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ กรณีที่มันต่อกันแค่ 2 โมเลกุลก่อนนะ อันนี้ครับเป็นไกลซีนครับ ต่อกับไกลซีน ไกลซีนต่อไกลซีนนะครับได้ออกมาครับเป็นตัวนี้เห็นไหมตรงนี้ครับยังเป็นแค่ไดเปปไทด์นะครับเพราะประกอบจาก2โมโนเมอร์เฉยๆนะแต่ที่ต้องการให้ดูครับก็คือเวลาที่มันมีการสร้างพันธะนะครับไกลซีนต่อไกลซีนเนี่ยต้องมีการสร้างพันธะเปปไทด์ตรงนี้ใช่ไหม1พันธะเปปไทด์จะมีการคายโมเลกุลน้ำนะครับออกมา1โมเลกุลครับ โอเคนะดังนั้นจำนวนพันธะเปปไทด์นะครับสามารถบอกได้นะครับว่ามันมีการคายโมเลกุลน้ำออกมาทั้งหมดกี่โมเลกุล ในกรณีครับที่20โมเลกุลเนี่ยมาต่อกันนะครับจะต้องสร้างพันธะทั้งหมด19พันธะครับโอเคไหม19นะครับ19 peptide bond นะ จำนวนโมเลกุลเนี่ยครับที่เป็นโมโนเมอร์เนี่ยลบไป1นะครับจะเท่ากับจำนวนของ peptide bond และจำนวน peptide bond ครับมันก็สื่อถึงจำนวนโมเลกุลน้ำนะครับเพราะว่าในการสร้าง1พันธะเนี่ยก็คายโมเลกุลน้ำออกมา1โมเลกุลจริงไหมดังนั้นครับ19 peptide bond ครับก็เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยครับเวลาต่อกันเสร็จเนี่ยมันจะคายน้ำออกมานะครับทั้งหมด19โมเลกุลน้ำครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะว่าทำไม20โมเลกุลถึงมีทั้งหมด19 peptide bond นะครับสมมติง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเราไกลซีนนะครับมาอีกตัวหนึ่งนะเอาไกลซีนอีกตัวหนึ่งครับมาต่อตรงนี้ ถ้าไกลซีนนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาต่อตรงนี้นะครับก็ต้องมีการสร้างพันธะใช่ไหมสร้างพันธะตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามี peptide bond นะครับเพิ่มมาอีก1 peptide bond ครับสังเกตดูครับว่าคราวนี้เนี่ยโมโนเมอร์นะครับมีทั้งหมด3โมโนเมอร์แต่มี peptide bond ครับแค่2 peptide bond นะอันนี้ชัดเจนนะครับว่าจำนวนบอนด์เนี่ยมันจะเท่ากับจำนวนโมโนเมอร์นะครับลบไป1นะ โอเคนะครับตัวนี้พอเห็นภาพกันนะครับ เราก็มาดูครับสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์เนี่ยครับเขาถามว่าพอต่อกัน20โมเลกุลเนี่ยเขาถามครับว่าตัวโพลีเปปไทด์ครับที่เกิดจากการต่อกัน20โมเลกุลเนี่ย1โมลมีมวลกี่กรัมครับ1โมลมีมวลกี่กรัมนะครับเป็นการถามถึงอะไรครับถามถึงมวลโมเลกุลครับ โอเคนะครับน้ำหนักเนี่ยครับที่มีหน่วยเป็นกรัมเนี่ยเมื่อมันมีจำนวน1โมลนะครับอันนี้เป็นการสื่อถึงมวลโมเลกุลครับ เราก็สามารถวัดได้นะครับจากมวลโมเลกุลเลยครับมาดูก่อนไอ้ไกลซีนเนี่ยครับไกลซีนทั้งหมด20โมเลกุลเนี่ย ไกลซีนนะครับ20โมเลกุล1โมลนะครับมันหนักกี่กรัมครับเราลองมาดูก่อนไกลซีนนะครับตัวไกลซีนมีมวลโมเลกุลครับ ไกลซีนเนี่ยครับมวลโมเลกุลเท่ากับ75ใช่ไหมไกลซีนโมเลกุลเท่า75นะครับในการต่อครั้งนี้ครับเราใช้ไกลซีนนะครับใช้ไกลซีนเนี่ย ไกลซีนทั้งหมด20โมเลกุลครับ20โมเลกุลนะไกลซีน20โมเลกุลครับเอามาต่อกันนะครับก็จะได้ครับออกมาเป็นโพลีเปปไทด์ครับ สายโพลีเปปไทด์นะ แล้วก็ได้โมเลกุลน้ำออกมาครับโมเลกุลน้ำตรงนี้ต้องบอกได้นะครับว่ามันออกมาทั้งหมดกี่โมเลกุลนะครับก็ต้องดูใช่ไหมว่ามีพันธะเปปไทด์เท่าไหร่นะครับถ้าโมโนเมอร์มี20เนี่ยเปปไทด์ก็ลบไป1ครับก็คือมี peptide bond นะครับทั้งหมด19 peptide bond ครับ19 peptide bond ก็คือมีโมเลกุลน้ำทั้งหมด19โมเลกุล โอเคนะครับอันนี้ก็คายออกมาครับ19โมเลกุลน้ำ ทีนี้ครับต้องการถามเขาว่าไอตัวโพลีเปปไทด์เนี่ยครับโพลีเปปไทด์เนี่ยไอ1โมลตรงนี้ครับมันหนักทั้งหมดกี่กรัมครับง่ายๆครับก็คือไอโพลีเปปไทด์ตรงนี้มันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่นะครับตรงนี้ติด x ไว้ครับ โอเคนะแต่จากตรงนี้ครับมวลเนี่ยครับมันต้องคงที่นะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับรวมของฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยกับรวมของฝั่งขวาตรงนี้ครับมันต้องเท่ากันนะครับจริงไหมดังนั้นเราสามารถบอกได้นะครับว่ามวลครับของโพลีเปปไทด์รวมกับน้ำเนี่ย19โมเลกุลนะครับมันจะเท่ากับมวลครับของไกลซีน20โมเลกุลโอเคนะครับอย่างนี้ก็เรามาดูก่อนครับไกลซีน20โมเลกุลเนี่ยครับ1โมเลกุลของไกลซีนเนี่ยมันคือ75นะครับ โอเคนะครับข้อนี้เป็นการถามถึงมวลโมเลกุลนะครับดังนั้นเอาค่าของมวลโมเลกุลของมันเนี่ยมาแทนน้ำหนักของมันได้เลยนะ75ครับคูณกับ20เพราะมี20โมเลกุลนะครับจริงไหมอันนี้ครับฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายที่เป็นไกลซีน20โมเลกุลเนี่ยน้ำหนักรวมครับมันเท่ากับ 1,500 กรัม โอเคนะครับอย่างที่บอกไปนะเอาค่าของมวลโมเลกุลแทนน้ำหนักในหน่วยกรัมได้เลยนะครับเพราะว่าข้อนี้ครับเขาถามนะครับถึงมวลโมเลกุลของผลิตภัณฑ์นะโอเคนะครับตรงนี้เรามาดูต่อครับอีกฝั่งหนึ่งล่ะอีกฝั่งหนึ่งครับโพลีเปปไทด์ติดไว้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีโมเลกุลน้ำอยู่ครับน้ำเนี่ยครับมวลโมเลกุลครับเท่ากับ18มี19โมเลกุลนะครับก็คูณ19ไปนะ แสดงว่าตรงนี้นะครับในส่วนของน้ำเนี่ยมีน้ำหนักรวมครับเท่ากับ342ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็สามารถแก้สมการได้แล้วครับว่า 1,500 ครับเท่ากับ x บวก342นะครับ จากหลักการที่ว่ามวลนะครับรวมของฝั่งซ้ายเนี่ยมันต้องเท่ากับมวลรวมของฝั่งขวานะ ดังนั้น x ครับหรือว่ามวลโมเลกุลเนี่ยครับของโพลีเปปไทด์เนี่ยมันจะเท่ากับ 1,500 ลบ342นะครับเท่ากับ 1158 กรัมครับ อันนี้ครับเป็นคำตอบได้เลยนะก็ตอบข้อ2นะครับ โอเคนะครับข้อนี้ก็เป็นการถามภาพรวมคร่าวๆนะครับในการสร้างโพลีเปปไทด์ครับจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้นะครับว่ามวลของโพลีเปปไทด์ครับเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่ามวลโพลีเปปไทด์เนี่ยครับมันจะเท่ากับมวลของโมโนเมอร์นะครับข้อนี้เนี่ยโมโนเมอร์ที่มาต่อนะรวมกันแต่ต้องลบนะครับมวลของน้ำออกไปด้วยครับเพราะว่าในการสร้างพันธะเปปไทด์เนี่ยมันจะมีการคายโมเลกุลน้ำออกมานะอันนี้ครับคือมวลที่เสียไปครับโอเคไหมก็ลบตรงส่วนนี้ออกไปครับก็จะได้เป็นมวลของโพลีเปปไทด์นะ แล้วก็สังเกตนะครับสิ่งที่เขาถามเนี่ยคือน้ำหนักที่ 1 โมลนะครับน้ำหนักไอ้ตัวนี้ 1 โมลนะซึ่งไอ้ตัวนี้ 1 โมลเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะครับจากไกลซีนตรงนี้ครับเทียบกันเนี่ยเอาตรงนี้ 1 โมลใช่ไหมอันนี้ก็ต้อง 20 โมลครับ โอเคนะเพราะว่าตัวนี้ 1 โมเลกุลเกิดจากตัวนี้ 20 โมเลกุลครับดังนั้นตัวนี้ 1 โมลเนี่ยก็ต้องเกิดจากตัวนี้ 20 โมลนะครับพี่ก็เลยสามารถเอามวลโมเลกุลเนี่ยครับของไกลซีน 75 เนี่ยคูณ 20 แล้วคิดเป็นน้ำหนักนะครับของตอนเป็นสารตั้งต้นได้เลยนะโอเคนะครับตรงนี้ก็ขยายความอีกทีนะครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงสามารถเอามวลโมเลกุลเนี่ยมาคิดได้เลยนะ
เคครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือว่าต้องการติดตามเนื้อหาเคมีม.ปลาย หรืออยากฟังนะครับการเฉลยข้อสอบต่างๆของพี่นะ ก็สามารถมาติดตามนะครับได้ที่แฟนเพจ MegaChem นะครับคลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะ หรือว่าติดตามง่ายครับผ่านทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ สำหรับคอร์สเรียนครับ คอร์สเรียนที่พี่จัดทำขึ้นนะครับเป็นคอร์ส 2 in 1 ครับ ทั้งเป็นการสรุปเนื้อหาแล้วก็ตะลุยโจทย์นะครับ โดยข้อสอบที่เอามาครับเป็นข้อสอบ PAT 2และวิชาสามัญนะครับ ข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบที่คัดแล้วนะครับว่าเป็นข้อที่น่าสนใจ และเป็นข้อที่ควรจะทำได้นะครับ ก่อนเข้าสู่สนามสอบจริงนะพี่คัดเอามาให้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการสรุปเนื้อหาที่จำเป็นนะครับ สรุปไล่ให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ น้องที่พื้นฐานไม่แน่นเนี่ยครับหรือว่าต้องการใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยแยกเป็นบทๆนะครับ ยังเรียนเคมีไม่จบก็สามารถเลือกเรียนเฉพาะบางบทได้นะครับ เนื้อหาก็อธิบายไล่ตั้งแต่พื้นฐานนะ ดังนั้นพื้นฐานไม่แน่นก็สามารถเรียนได้นะครับ รูปแบบการเรียนนะครับ เป็นรูปแบบการเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์ผ่าน Facebook นะครับ ที่สำคัญก็คือตัวคอร์สนี้ไม่มีการหมดอายุนะครับ จ่ายเงินครั้งเดียวครับ สามารถเก็บคอร์สเรียนเอาไว้ได้ตลอดเลยนะครับ น้องจะซื้อตั้งแต่ม.4 ครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ทวนอีกทีครับ ตอนเตรียมสอบเข้ามหาลัยเลยก็ได้นะครับ เก็บคอร์สเอาไว้ได้ตลอดนะ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อนะครับ ได้ทางแฟนเพจหรือว่าทางไลน์นะครับ แอดมาที่ ID megachem12 ก็ได้นะครับโอเคนะ สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางนะครับ